สวัสดีค่ะ วันนี้มนจะพาพี่น้องมากินอันนี้นะคะพี่น้อง ไข่เจียวชะอมนะคะพี่น้อง แล้วก็มีแกงมะรุมนะคะพี่น้อง แกงส้มมะรุมนะคะพี่น้อง อันนี้เพื่อนแกงนะคะพี่น้อง แล้วก็มีผัดผักบุ้งนะคะพี่น้อง ผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะพี่น้อง ผักบุ้งเก็บมาจากสวนข้างๆนะคะพี่น้อง กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ก่อนจะกินก็มวลฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาพี่น้อง มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ตักเลยเพื่อน <laughs> ตักเยอะๆเลย กับข้าวเยอะนะคะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง กินข้าวจ้อมกันค่ะ กินไข่ไก่ၶူဝ်ႈလေႃးၽၵ်းႁႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ แกงหมากผักเนื้อไก่ၼႆၶႃႈဝႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵိၼ်ၽၵ်းၵမ်ႇၸွၼ်းၶူဝ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ อร่อยนะคะพี่น้อง ตักเลย ชะอม ตักเยอะๆ มาทานด้วยกันนะคะพี่น้อง มีทั้งกุ้งแห้งกุ้งสดนะพี่น้อง นี่กุ้งสดตัวใหญ่ๆ อันนี้พริกแกงมันเผ็ดนะคะพี่น้อง อร่อยดี พริกแกงซื้อแบบพริกแกงสำเร็จรูปนะคะพี่น้อง อร่อยดี ตักเยอะๆ อยู่ที่บ้านเคยกินแต่ยอดมันนะครับ ยอดมะรุม ลูกมันไม่เคยกิน ฝักมัน เพิ่งมากินเมืองไทยนะพี่น้อง ตักให้เพื่อน ผัดผักบุ้ง ผัดผักบุ้งในสวนนะ เก็บมาในสวน ใครยังไม่ได้ทานข้าวมาทานด้วยกันนะคะพี่น้อง ไข่เจียวอร่อยมากนะคะพี่น้อง นี่ ผักบุ้ง ตักเยอะๆ เลย ครั้งแรกเลยนะคะพี่น้องที่กินแกงส้มมะรุม กินกับไข่เจียวชะอม อร่อยมากนะคะพี่น้อง ตามด้วยเครื่องกุ้ง มีปลาด้วยนะคะพี่น้อง ปลาชิ้นใหญ่ๆ มีทุกอย่างเลย กับข้าวง่ายๆ นะคะพี่น้อง อร่อยมาก อันนี้มะรุมมันน่าจะแก่นิดนึงนะคะพี่น้อง ถ้ามันแบบยังอ่อนอยู่น่าจะกินได้ทั้งหมดอะ เนาะ ตักเลยกุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆ ไข่ ตักเลย ตักเยอะๆ ผัดผักบุ้งก็อร่อยนะคะพี่น้อง ผัดแป๊บเดียว ถ้าผัดนานสีมันจะ ไม่สวย แล้วก็ไม่อร่อยนะคะพี่น้อง เมื่อเช้าเหมือนฝนจะตก อร่อยมากนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้มนขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ